สวัสดีครับ YouTube บ้านหวย Channel ครับ ผ่านไปอีกงวดหนึ่งแล้วครับ งวดหนึ่งเมษายน ครับ คลิปนี้ผมจะนำเสนอเลขปักหลักนะครับ เลขปักหลัก <coughs> ปักหลักบนนะครับ ก็เอาอยู่ทุกหลักนะทุกหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยรวมทั้งแต้มเอาอยู่มาสองงวดติดนะครับ ก็บางคนเอาไปทำเองก็คงสมหวังบ้างนะฮะ นี่ก่อนที่จะพูดตรงนี้ผมขอติงนิดนึงนะครับ มี ท่านผู้ชมนะฮะก็ แนะนำมานะฮะแต่ก่อนจะแนะนำท่านคิดให้ดีก่อนนะ ผมหมดราคาเลยท่านบอกว่าท่านบอกขอแนะนำให้ใช้ขาตั้งกล้องดีกว่า นะครับ ราคาร้อยกว่าบาทเองนะครับแหม ผมหมดราคาเองนะครับ ผมหมดราคาเลยนะครับ เหมือนกับผมไม่มีตังค์ที่ผมทำมาผมซื้อขาตั้งกล้องมาไม่รู้กี่อันกี่อัน แต่มันไม่ได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้ครับมันสำหรับไว้ดูหนังบ้าง เอาไว้ถ่ายคลิป เวลาไลฟ์สดอะไรพวกนี้บ้าง เพราะคุณเห็นไหมครับว่าเนี่ยอย่างขาตั้งกล้องอันนี้นะมันต้องผมต้องสอดกระดาษเข้าไปข้างใต้ใช่ไหมผมซื้อมาเนี่ย แล้วไอ้กล้องกล้องตัวกล้องกับตัวที่จอเนี่ยมันอยู่คนละข้างกันเนี่ยพอผมหนีบเข้าไปแล้วใช่ไหมผมหนีบเข้าไปแล้วผมก็ดูจอไม่ได้แล้วจะทำยังไงล่ะครับ อ่าก็เลยต้องใช้มือนะครับ อ่าผมซื้อมาไม่รู้กี่อันเนี่ยนี่ก็อันไอ้นี่ก็เนี่ย อันนี้ก็ นะนี่ก็ขาตั้งกล้องนะ พอเอาคว่ำอันนี้คว่ำพอจะมองเห็นบ้างพอคว่ำไปแล้วเนี่ยสอดกระดาษไม่ได้ฮะมันสอดกระดาษไม่ได้เนี่ย แล้วก็จับโฟกัสไม่ได้มันมันตั้งได้แค่นี้ นะครับ มันก็ในที่สุดก็ต้องใช้มือนะครับ ก็ขอแนะนำท่านบ้างนะครับถ้าท่านเวียนหัวเพื่อสุขภาพท่านท่านก็อย่าดูนะครับไม่ต้องดู นะครับ แล้วเวียนหัวแล้วท่านยังฝืนดูเดี๋ยวก็ <laughs> เป็นอะไรมาโทษผมอีกเนาะ นะครับ นะครับอันนี้มาพูดถึง ก็ที่จริงผมทำให้ท่านดูฟรีๆเนาะ ครับเพื่อเผยแพร่ไปท่านก็ ยังจะมาต่อว่าบางคนแต่ก่อนเนี่ย พอดีไอ้ไอ้ไอ้ที่ผ่านมาคลิปผ่านๆนะผมแนะนำไอ้การหารายได้เสริมนะครับ โดยการขายออนไลน์เนี่ย บางคนก็เข้ามา เม้นว่าแหมกำลังดูอยู่ดีๆเลยไปพูดเรื่องอื่นซะนี่อ้าว มันก็ต้องผมต้องหาประโยชน์บ้างนะครับ ต้องหารายได้บ้างนะครับ เพราะว่า <coughs> ผมก็ลงทุนนะ เมื่อปีที่แล้วนะฮะผมโพสต์ไปว่าไอ้ไอ้คอมพิวเตอร์ผมมันจะเจ๊งนะมันแวบไปแวบมามันจะดับ ก็มีท่านผู้หนึ่งนะครับอยู่ทางทางอีสานนะนะ ท่านก็บอกมาว่า อยากจะเข้ากลุ่มนะฮะต้องนานแล้วหาหาเบอร์ไม่ได้พอดี ก็ไปได้เบอร์มาจากไหนไม่รู้ก็โทรมานะครับ แล้วก็บอกว่าอยากจะซื้อคอมพิวเตอร์ให้ใหม่นะฮะ ผมก็เกรงใจบอกไม่ต้องมันก็ยังพอใช้ได้อยู่ ท่านก็บอกไม่เอาขอเลขบัญชีผมก็โอเคก็ส่งไปให้ ท่านรู้ไหมท่านส่งเงินมาเท่าไหร่ ส่งมาท่านบอกว่าให้ซื้ออย่างดีเลยผมก็ไปซื้อเอแบบเอ่อ Intel Core เจ็ดมาเลยฮะ Core Core i Core ไอ เจ็ด นะฮะ แบบแรงๆเลยนะครับ แล้วก็ ซื้อปรินเตอร์ใหม่ๆเครื่องนึงเครื่องเก่ามันก็เสียๆอยู่นะครับ นะครับแล้วในส่วนที่เงินเหลืออยู่ผมก็ขออนุญาตท่านนำไปใช้หนี้เพราะว่า มันมีเพื่อนนะเมื่อก่อนเนี่ยฝากผมเล่นหวยนะครับทุกงวดทุกงวดพอ พอผิด พอผิดเขาก็หาเงินไม่ได้ผมก็ต้องไปกู้ยืมเงินให้เขาส่งให้เขาจนเป็นหนี้บานเบอะ นะที่สุดเราก็ต้องรับผิดชอบนะท่านก็สงสารก็เห็น แล้วรู้ไหมท่านส่งเงินมาให้ผมเท่าไหร่ส่งมาให้แสนหนึ่งโอ้โหผมนี่ ยังนึกถึงท่านอยู่ปัจจุบันนะครับ ผมก็เลยไปซื้อคอมแล้วก็ซื้อเครื่องปรินเตอร์ <coughs> ซื้อเครื่องปรินเตอร์มานะผมก็ต้องลงทุนนะ เพราะเครื่องเก่าที่ซื้อมามันใช้นานมากแล้ว นะครับไอ้หมึกมันก็ตันนะเด็กหมึกตันเดี๋ยวก็ต้องไปเปลี่ยนโน่นไปเปลี่ยนนี่ เปลืองเงินนะครับ เนี่ยฮะ ก็ต้องเรียนให้ท่านทราบว่าผมไม่ได้ขี้เหนียวนะครับขาตั้งกล้องร้อยเนี่ยร้อยกว่าบาทผมซื้อมาแต่มันใช้ไม่ได้ฮะ ก็แบบที่แจ้งให้ดูนะใช้ไม่ได้ก็เลยต้องใช้มือ ก็ขอแนะนำท่านบ้างว่าถ้าเวียนหัวก็อย่าดูนะครับเพื่อสุขภาพของท่าน โอเคนะฮะ ก็ขอบคุณคนที่แนะนำยังไงก็คิดคิดด้วยนะฮะ แต่หลายคนก็ไม่ได้บ่นได้อะไรนะไม่ได้บ่น ก็คงเข้าใจนะบางคนก็เข้าใจ บางคนก็ พูดง่ายๆนะเอาจะได้อย่างเดียวนะครับเอาตัวเองสะดวก เอาตัวเองสะดวกอย่างเดียวแต่คนอื่นทำ ไม่สะดวกก็ ก็ไม่คิด โอเคหลักร้อยนะหลักร้อยเข้าเข้าเข้า เข้าเรื่องหวยนะครับ หลักร้อยงวดที่แล้วนะฮะเออขอเรียนให้ทราบว่าหลักร้อยนี่ มันไม่ได้ใช้สูตรชุดเก่านะไม่รู้ไม่หายไปไหนนะ ไม่รู้ผมไปกดลงถังขยะไปหรือเปล่ามันอยู่ในคอมเนี่ยนะ สูตรอยู่ในเครื่องผมเยอะแยะหมดบางทีหาไม่ค่อยเจอนะครับ หาไม่ค่อยเจออันนี้ก็เลยใช้หลักร้อยเนี่ยชุดใหม่นะครับ ซึ่งหลักร้อยชุดใหม่เนี่ยตรวจสอบตั้งแต่ปีห้าแปดมาถึงงวดเนี่ยถึงงวดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดงวดที่แล้วเนี่ย มันก็ผิดไปงวดเดียวนะฮะผิดงวดเดียวคือผิดงวดหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับ ที่ออกเจ็ดหกหนึ่งเลขเจ็ดมันอยู่แถวสุดท้ายนะครับ เราจะใช้แปดตัวนะครับ ส่วนหลักสิบก็ของเดิมนะครับหาเจอ หลักสิบก็มีผิดมาทั้งหมดตั้งแต่งวดที่หนึ่งมาผิดงวดถึงหกงวดนะฮะ งวดหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเป็นงวดที่หก งวดใหม่ก็คือสองหกไม่มีนะสองหกไม่มีนะครับ ไปหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย <coughs> หลักหน่วยงวดแล้วก็เอาอยู่นะแต่ขาดสี่ตัวเดียวงวดนี้ขาดสี่ครับ โทรศัพท์ผมก็หล่นจอแตกเนี่ยเมื่อกี้ไปถาม ไปที่โลตัสไปถามร้านเขาบอก จอแตกไม่ได้ฟิล์มแตกนะจอแตก ถ้าถ้าแกะฟิล์มก็แตกหลุดมาเลยถามว่าเปลี่ยนจอได้ไหมก็บอกได้แต่มันสองพันกว่าโอ้ยงั้นผมซื้อใหม่ดีกว่ามั้ง นะครับมันก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้หลักหน่วยนะงวดนี้ขาดสี่กับ ผมก็มองมันก็ชัดนะ สี่กับแปดครับ เนี่ยเวลาเราจะโฟกัสเราก็ต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้นะ อย่างถ้าเราใช้ขาตั้งมันก็เลื่อนไม่ได้นะเลื่อนไม่ได้นะต้องขยับโทรศัพท์ สรุปนะครับ หลักร้อยไม่มีสามกับหก หลักสิบไม่มีสองกับหกดังนั้นหกไม่น่ามีทั้งสิบและร้อย แล้วหลักหน่วยไม่น่ามีสี่กับแปดนะครับไม่น่ามีสี่กับแปด ต่อไปให้ดูแต้มนะครับ แต้ม แต้มสิบหน่วยนะครับ แต้มสิบหน่วยนะครับ เลื่อนลงมาแถวซ้ายนี่ซ้ายนะ แต้มสิบหน่วยไม่มีสามกับแปดนะฮะ งวดร้อยหกสิบสองผิดนะฮะแต้มสิบหน่วยผิดเป็นงวดที่สี่นะฮะ งวดนี้ งวดร้อยเจ็ดสิบสองคืองวดวันที่สิบหก เมษายนเนี่ย แต้มสิบหน่วยไม่ควรไม่ไม่น่าจะมีแต้มสามกับแต้มแปดนะครับ ต่อไปแต้มร้อยสิบหน่วยนะครับ แต้มร้อยสิบหน่วยหมายถึงสามตัวมารวมกันนะครับ ผิดงวดร้อยหกสิบเป็นงวดที่สี่นะครับ แล้วก็งวด <coughs> ที่จะถึงนี้ก็คืองวดสิบหกเมษายน ไม่มีแต้มศูนย์ก็แต้มหกนะครับ จะเห็นว่าแต้มศูนย์แต้มหกแต้มแปดนี่ มันก็ไม่มีทั้งหลักสิบ สิบหน่วยแล้วก็หลักร้อย เพราะนั้นน่าจะเป็นแต้มคี่นะเมื่อเป็นแต้มคี่เนี่ย สามตัวเป็นแต้มคี่เนี่ยนะฮะ มันน่าจะออกมีเลขคี่เลขคี่ปนนะหรือไม่ก็เลขคี่ทั้งหมดนะ เพราะนั้นงวดนี้ระวังนะฮะสามตัวบนอาจจะมีเลขคี่ทั้งหมดก็ได้นะเพราะระบบคู่คี่ผมได้เลขคี่ทั้งหมดเลยนะครับ เลขคี่ทั้งหมด แล้วหลักร้อยงวดนี้งวดที่แล้วนะ งวดแล้วฟันผิดนะฟันบอกเป็นเลขคู่ นะครับผมก็เลยทำสามตัวผิดนะ อ่างวดนี้น่าจะเป็นเลขคี่นะครับหลักร้อยนะครับ โอเคนะครับ <coughs> เลขปักหลักงวดนี้นะครับ ถ่ายหน้าจอไปเลยนะหลักร้อย ไม่น่ามีสามกับหกนะครับ หลักสิบไม่น่ามีสองกับหก หลักหน่วยไม่น่ามีสี่กับแปด แต้มสิบหน่วยไม่น่าจะมีสามแต้มสามแต้มแปดแต้มร้อยสิบหน่วยไม่น่าจะมีแต้มศูนย์แต้มหกนะครับ ก็ มันเวียนหัวถ้าอยากดูก็ดูนะครับไม่ดู <laughs> ดูไม่ได้เดี๋ยวเสียสายตาก็อย่าไปดู โอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่แนะนำแต่แนะนำมาทำให้ผมหมดราคาไปเลยนะ เพราะนั้นท่านจะแนะนำอะไรก็ศึกษาให้ดูให้ดีก่อนนะ ผมพยายามทำอะไรให้มันดีที่สุดนะแต่เมื่อมันไม่ดีที่สุดของท่านก็ ก็ก็ต้องขออภัยนะครับ สวัสดีครับสำหรับแต้ม สำหรับปักหลักบนนะครับ ปักหลักร้อยปักหลักสิบปักหลักหน่วยเมื่อกี้มีท่านผู้หญิงโทรมาคนหนึ่งนะว่าจะสมัคร ถามว่าถูกทุกงวดไหม <laughs> ไม่ทุกงวดแล้วครับถ้าถูกทุกงวดก็ดีนะครับ งวดที่แล้วก็ถูกนะทั้งสองตัวบนสองตัวล่างแล้วสามตัวโต๊ดนะครับ แต่สามตัวเต็งเนี่ยผมเอาชุดโต๊ดชุด A ไปทำนะครับ แล้วใส่หลักร้อยเป็นเลขคี่หวังว่ามันจะถูกปรากฏว่าหลักร้อยมันออกเลขหกนะฮะเป็นเลขคู่ มันสามตัวตรงก็เลยหลุดไปก็ถูกทั้งสองตัวบนสองตัวล่างสุดชุดโต๊ดนะครับ แล้วก็ตัววิ่งก็ถูกนะครับ โอเคครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณที่หลายคนที่ไม่บ่นนะฮะใครจะแนะนำมาก็แนะนำในสิ่งที่ เป็นสร้างสรรค์หน่อยนะฮะ ถ้าบอกว่าแหมราคาร้อยกว่าบาทเองแค่นี้พูดเหมือนผม <laughs> เหมือนผมหมดราคาไม่มีตังค์ซื้อไง ผมซื้อหมดแล้วครับ ผมทำตรงนี้ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับแต่เราไม่ใช่มืออาชีพนะ ขาตั้งกล้องส่วนมากเขาเอาไว้ไลฟ์สดแล้วก็ เอาเอาไว้ บางทีก็ไว้ดูหนังนะที่ที่ผมซื้อมาเนี่ยเนี่ย ไอ้คนขี้เกียจถือกล้องเนี่ยก็ดูหนังอันนี้มันปรับได้นะเนี่ยเนี่ย เนี่ยท่านเห็นไหมฮะไอ้หน้าจอมันอยู่อีกข้างหนึ่งเนี่ย โทรศัพท์ที่ผมทำแตก เนี่ย หน้าจอมอยู่ด้านนี้แล้วก็มันบังหมดใช่ไหมแต่ไอ้กล้องเนี่ยมันอยู่อีกข้างหนึ่งใช่ไหม กล้องเนี่ยอยู่อีกข้างหนึ่ง อ่า มันก็ทำไม่ได้นะ โอเคนะครับสวัสดีครับขอทุกท่านโชคดีครับ